ลิซ่าเพิ่งมากินเมื่อคืนนี้เองค่ะทุกคน ที่ถึงขั้นลงละเอียดเลยว่าลิซ่านั่งตรงไหน แล้วก็ลิซ่าสั่งอะไรมากิน อืมน้ำจิ้มเด็ดมาก เพราะว่าอยากจะมาแอบดูโต๊ะที่ลิซ่าเคยนั่งนะคะมาแอบดูตำแหน่งก่อน กราบสวัสดีทุกคนค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะ มาแล้วค่ะ หมูกระทะเดอะซีรีส์นะคะ วันนี้ตื่นเต้นมากๆเลยเพราะอะไร เพราะว่าร้านนี้ลิซ่าเพิ่งมากินเมื่อคืนนี้เองค่ะทุกคน
ขอบคุณนะครับ
ร้านที่เรามากินในวันนี้นะคะ ชื่อร้านว่าพลาญชัยบาร์บีคิวนั่นเองค่ะทุกคน มาดูที่เมนูของเขากันดีกว่าจ้า เมนูก็คือมีอะไรให้เลือกเยอะค่อนข้างเยอะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบหมูเนื้อทะเล ผัดไทยหอยทอดด้วย มีเว็บข่าวที่ถึงขั้นลงละเอียดเลยว่าลิซ่านั่งตรงไหน แล้วก็ลิซ่าสั่งอะไรมากิน เขาสัมภาษณ์ร้านว่าแบบเอ้ยรู้สึกยังไงที่ลิซ่ามา แล้วก็แบบว่า เออลิซ่าทานอะไรบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปเขียนแล้วเราก็มีความตั้งใจว่าเราก็อยากจะลิ้มรสสิ่งที่ลิซ่าได้กิน แล้วก็จริงๆลิซ่านั่งอยู่ชั้นสามตอนที่เขามานะ ก็คือนั่งอยู่ชั้นสามริมหน้าต่างของเรานะตอนนี้ปัจจุบันเพื่อมีใครอยากตามรอยเราบ้างจะมีหรือเปล่า เรานั่งอยู่โต๊ะ <laughs> ชั้นสองหลังร้าน ซึ่งโต๊ะที่ลิซ่าได้นั่งนะคะ คือโต๊ะ ซี เจ็ด ของเราอะคือ บี สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็ที่เราอ่านบทความก็คือทางร้านเนี่ยเขาก็ตั้งใจไว้ว่าในช่วงนี้จะไม่ให้ใครไปนั่งโต๊ะนั้นเลย ซี เจ็ด จะไม่ให้นั่งนะคะ แล้วก็รวมถึงบอกว่าลิซ่าได้บอกในตอนสุดท้ายก่อนที่จะกลับว่าแบบอร่อย เออ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขออนุญาตสั่งทุกสิ่งอย่างมาให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ว่าเราสั่งอะไรไปบ้าง ก็คือเราสั่งของที่ลิซ่าเขาสั่งมาแล้วนะคะ เซตแรกก็คือจะเป็นเซตหมูรวมมิตรแบบไซส์ใหญ่นี่เลย อันนี้เป็นเซตใหญ่นะมันหมู อ่ะถ้าทุกคนแบบได้ติดตามเวลาส้มมารีกินหมูกระทะก็คือมันหมูลงเป็นอย่างแรกทากระทะให้ทั่ว ซึ่งในความเป็นจริงก็คือถึงแม้แล้วเราจะทำแล้วก็คือยังไง หมูก็ยังติดอยู่ดี อันนี้จะไม่ติดเพราะว่าด้วยกระทะดูเป็นแบบทองเหลืองดูดีนะ
เจง เจง เจงกิสข่าน
อันนี้คือมุกอะไรเอ่ย
อ้าวกระทะแบบเจงกิสข่าน
เหรอไม่ทันเลยนะคะ ใครทันคอมเมนต์มานะคะว่าที่พี่โจ๊กเล่นเมื่อกี้ไม่ทันหรือเปล่านะคะ อ่ะมีอะไรอีกคือเซตหมูรวมมิตรเนี่ยมันจะมีการผสมผสานกันระหว่างความเป็นน้องหมูกับความเป็นทะเลนะคะลิซ่าสั่งอันนี้ด้วยนี่คือตามข่าวในไทยรัฐบอกนะน้องปลาแซลมอนเราก็จะลงอย่างอื่นนะคะ
ไปลงเลยจ้า
ไม่รอช้าเพราะว่าเราหิวมากนะคะ ต้องบอกว่าร้านนี้อ่ะคือมีกระแสในชั่วข้ามคืนเลยทีเดียว เพราะว่าลิซ่ามากิน มาลงเครื่องปุ๊บตอนเช้า แล้วก็ตอนคืนน้องก็มากินถูกไหม แต่ว่าพอเราอะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับร้านนี้ร้านพลาญชัยบาร์บีคิวนะคะ ก็คือจริงๆร้านนี้เปิดมานานมาก แล้วก็ดังมากๆอยู่แล้วนะคะ เปิดมา ยี่สิบ กว่าปี ตั้งแต่แบบว่าเหมือนเมื่อก่อนอะเป็นร้านหมูกระทะแล้วก็เป็นค่ายมวยด้วย แล้วก็ไปไปมาๆร้านหมูกระทะของเขาเนี่ยคือขายดีมากแบบตอนแรกมีโต๊ะอยู่แค่ไม่กี่โต๊ะไปไปมาๆพอคนแบบเรียกร้องว่าแบบนุ้ยโต๊ะมันไม่พออยากจะกินหมูกระทะทำไงอะอะไรปิดค่ายมวยแล้วก็ขยายร้านให้มันเต็มที่เพื่อจะได้รองรับคนให้มันมากขึ้นนั่นเอง ร้านนี้นะคะก็จะมีสามชั้นด้วยกันทั้งสามชั้นก็คือมีโต๊ะให้ได้นั่งเพราะฉะนั้นอะมีทั้งหน้าร้าน มีทั้งแบบชั้นสองชั้นสามนะคะ มีโซน outdoor แล้วก็มีโซนใน indoor แบบอยู่ห้องแอร์นั่นเอง ร้านนี้ตั้งอยู่ที่โชคชัยสี่นะคะทุกคน แล้วซึ่งจริงๆอ่ะโชคชัยสี่อ่ะเป็นแหล่งแห่งหมูกระทะนะ แบบว่าร้านหมูกระทะค่อนข้างเยอะเนาะ เป็นแบบแหล่งแห่งหมูกระทะจริงอืม
เรารู้เยอะนะเรื่องของกินอ่ะ
อ่าแน่นอนนี่แก้มนี้นี่ไม่ได้ได้มาง่ายๆหมดเป็นแสนนะ
เออ เอ
หมดเป็นแสนนะ
อ
เอาล่ะ เราจะมาลองน้องแซลมอนกันดีกว่า นี่เลยอืมอืมน้ำจิ้มเด็ดมาก ไม่ใช่ซีฟู้ดอ่ะ
แต่มันก็ไม่ใช่น้ำจิ้มหมูกระทะธรรมดา
ใช่ แต่ก็ไม่ใช่น้ำจิ้มหมูกระทะแบบปกติที่เรากิน
เออ
ปกติที่เราจะกินมันจะเป็นนี่อารมณ์แบบนี้แบบของพี่โจ๊ก
นี่
เนี่ย อันนี้คือพันท้ายเออก็จะเป็นสไตล์แบบนั้นอ่ะมาเดี๋ยวเรามาลองกินเบคอนกันบ้าง
สไตล์นั้น
อืมน้ำจิ้มก็คือดีมากๆ แล้วก็มันมีความเผ็ดใช่ป่ะ แต่ว่ามันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดเวอร์จนกินไม่ได้ มีความแบบ
ครบรสแต่มันไม่ได้เผ็ดไม่ได้เผ็ดแบบโดดนะมันจะเป็นแบบจี๊ดจี๊ด
เออเออเออ จี๊ดจี๊ดเออ มันก็แบบจี๊ดจี๊ดแบบเบาๆอ่ะ
พูดตรงกันเลย
เหมือนค่อยๆมาให้รู้ว่า ฮัลโหล ฉันมีความเผ็ดอยู่ตรงนี้นะจ๊ะฉันอยู่ตรงนี้
แก้เลี่ยน
เออ
แก้เลี่ยน
ใช่ แต่ว่าในไทยก็มีความแบบหวานๆ เปรี้ยวๆ นิดนึง
อืม
มาแล้วค่ะ สองอย่างที่ในไทยรัฐได้บอกไว้ว่าลิซ่าสั่งนะคะ นั่นก็คือผัดไทยนั่นเองนะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือหอยทอดนั่นเองนะคะ เออ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปชิมสองจานนี้นะคะ ขออนุญาตพูดถึงเรื่องของการหมักหมูของที่นี่ก่อนดีกว่า เออ การหมักหมูของที่นี่นะคะ เขาก็ได้สูตรมาจากร้อยเอ็ดนั่นเอง เพราะเขาบอกกันว่าสมัยนู้นก่อนที่เขาเนี่ยจะเปิดแบบร้านหมูกระทะที่นี่เนี่ย ก็คือเขาบอกว่าในกรุงเทพอะยังไม่ค่อยมีร้านหมูกระทะที่เขาแบบเปิดแบบตามถนนหรือตามหมู่บ้านหรือตามชุมชนอะไรเงี้ยน้อยมากๆคือตอนนั้นน่ะเหมือนไม่ได้เรียกว่าหมูกระทะด้วยซ้ำเหมือนเรียกว่าแบบหมูย่างเกาหลีแล้วซึ่งส่วนใหญ่มักจะขึ้นห้างเขาก็เลยเกิดไอเดียขึ้นมาว่าเอ้ยแล้วทำไมเขาถึงไม่เปิดที่นี่ล่ะอะไรเงี้ยเขาก็เลยเปิดขึ้นมาแล้วก็เอาสูตรมาจากร้อยเอ็ดนั่นเองค่ะบีบมะนาวก่อนแล้วเเราก็จะมาลองชิมผัดไทยกันนะคะ ควัน ควันอย่างฉุย ควันฉุยมาก อืม ผัดไทยร้านนี้ก็จะมีรสชาติเผ็ด ใส่พริกมาแล้วนะคะ ถ้าเทียบกับน้ำจิ้มก็คือผัดไทยเผ็ดกว่า น้องหอยทอด มีความกรุบกรอบด้วยนะคะ
Well
นี่ แป้งกรอบมากมาก อืม หมูสามชั้นมาแล้วค่ะ โอ้ยมันดูน่าแซ่บและน่าอีสมากเธอดูสิ อืม น้ำจิ้มเด็ดจริงแล้วจริงหมูเนี่ยเขาหมักเราว่าดีมากเลยอ่ะ
น้ำจิ้มอร่อย
อืมน้ำจิ้มดีมากเลยเนาะ
อร่อยเลย
อร่อยมาก
ผัดไทยก็อร่อย
อืม ตอนนี้เราก็ขึ้นมาที่ชั้นสามแล้วนะคะ เพราะว่าอยากจะมาแอบดูโต๊ะที่ลิซ่าเคยนั่งนะคะ มาแอบดูตำแหน่งก่อนก็มีคนกินอยู่นะคะณตอนนี้นะ คือตอนแรกที่เราอ่านในข่าวมาคือเขาบอกว่าเจ้าของร้านนะตั้งใจไว้ว่าจะเหมือนเก็บไว้เพื่อที่แบบว่าให้คนมาถ่ายรูปหรือให้คนแบบว่ามาเยี่ยมชมได้อะไรเงี้ย แต่ไปๆมาๆก็ให้คนมากินได้แล้วนะคะ เพราะว่าเหมือนมีกระแสในอินเทอร์เน็ตมั้งอะไรเงี้ย เอ้ยแต่เราอะเคยแบบว่าเคยดูรายการของเกาหลีชื่อ The Return of Superman ที่เป็นแบบคุณพ่อเลี้ยงเด็กอะไรเงี้ย แล้วก็ อี พี นึงที่เขาพาลูกเขาอะไปร้านโปรดของ บี ที เอส อะไรเงี้ย แล้วก็แบบเหมือนเจ้าของร้านเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาว่าจะกักโต๊ะโต๊ะหนึ่งให้ บี ที เอส เลย ถ้าเกิดว่า บี ที เอส มาทีไรจะต้องนั่งโต๊ะนี้ แล้วแบบเขาก็จะบอกเลยว่า วี นั่งโต๊ะนี้ อาร์ เอ็ม นั่งโต๊ะนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าโดยปกติเขาก็จะปล่อยให้คนมานั่งโต๊ะนั้นได้นะ ยกเว้นว่าถ้าวันไหน บี ที เอส มาก็คือโต๊ะนั้นจะต้องเป็นของ บี ที เอส อะไรประมาณเนี้ย จริงๆร้านนี้ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันเนาะ เอาเป็นว่านะคะสำหรับการมากินหมูกระทะของเราในวันนี้นะคะ ก็อร่อยมากนะ น้ำจิ้มเด็ดมาก คือสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากๆคือน้ำจิ้มนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเตาของเขา เพราะว่าเตาของเขาว่าใช้เป็นแบบเครื่องไฟฟ้า แล้วพอมันเป็นเครื่องไฟฟ้าเรารู้สึกว่าความร้อนมันค่อนข้างเสถียร
Control ได้
มากๆใช่มัน control ได้ เพราะฉะนั้นน่ะมันเหมือนแบบมันจะไม่ไม่เจอจังหวะที่แบบถ่านไม่ร้อนไม่ร้อนสักทีหรือร้อนเกินไปอะไรเงี้ยไม่ได้มีเจอจังหวะอะไรเงี้ยซึ่งแบบเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันดู smooth มากนะคะ แล้วก็ร้านติดแอร์ด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ชอบร้านติดแอร์ก็จริงๆก็มีที่นั่งข้างนอกด้วยที่ไม่มีแอร์อะไรเงี้ยก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาตามมากินก็สามารถมาได้เลยนะคะพลาชัยนะคะ อยู่ที่โชคชัยสี่นะคะ ก็พิมพ์ใน Google มาได้เลยนะคะ มีพิกัดมีหมุดทุกสิ่งอย่างนะคะ แล้วก็ก่อนจะจากลากันไปนะคะ ก็อยากจะบอกว่า Welcome home Lisa นะคะ น้องอาจจะไม่ได้มาดูนะคะ แต่เผื่อไว้แล้วกัน ก็คือแบบดีใจมากๆนะคะ ที่น้องได้กลับมาบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่แบบผ่านเวลาแบบสองปีกว่าๆที่น้องไม่ได้กลับมาไทยเลยนะคะ ก็ Welcome home นะ ขอให้มีความสุขกับการได้กลับมาที่ประเทศไทยนะคะ มีนาคมแล้วยังมีลิซ่าอีกด้วย ดีจังเลย ไปแล้วค่ะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลย ใดๆก็ตาม ไปแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ